หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับ มากับเจ้าตัวนี้อีกแล้วนะครับ นี่แฟรงเกนสไตน์นั่นเองที่ผมประกอบรวมร่างจากอะไรเก่าๆอะไรที่เก็บอะไรที่ไม่ได้ใช้นั่นเองจนออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ และได้ทดสอบเบื้องต้นตอนที่รีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้ในตอนนั้นน่ะทดสอบนิดเดียวแล้วก็แก๊สหมดก่อนนะครับ แล้วก็ทดสอบเบื้องต้นมันก็ทำงานได้นะครับ ผมมาทดสอบที่บ้านเนาะแล้วก็ลองยิงดูเป็นชุดยาวๆนะครับ มันเกิดปัญหานะครับ ก็คือพอยิงยาวๆอ่ะติดกันนะครับ มันจะติดบ้าง แก๊สพืดออกมาบ้าง แก๊สฟี่บ้างนะครับ แล้วก็ไม่ราบรื่นนะครับ เป็นหลายครั้งนะครับ จนผมต้องถอดแล้วก็เทควิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ากระบอกสูบตัวนี้นะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่า long version นะครับของไฮคาปาเนาะผมไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้แต่งยังไงนะ แต่ผมคิดว่ามันก็คงคล้ายกันเพียงแต่ว่ามันจะชักได้เร็วขึ้น มันก็เหมือนกับว่ามันระยะมันสั้นขึ้นเพื่อคนแต่ง short stroke ใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอผมใส่ไปเนี่ยปุ๊บมันก็ไม่ค่อย work อ่ะแล้วไอหัวสูบตัวนี้ครับของ 5KU ที่ผมใส่ไปเนี่ยมันก็ไม่ match กันนะ ผมก็ลอง test ทดสอบดูหลายอย่างนะครับ เอา กระบอกสูบของเอทเหมือนกัน แต่เป็นกระบอกสูบตัวที่เป็น Standard Version นะครับ คือผมมีอีกตัวเนี่ย ผมมีอยู่ 2 ตัวนี้เนี่ย อันนี้เป็นตัว Standard Version นะครับ ทีนี้เนี่ยพอผมเอาตัว Standard Version มาลองนะครับ กับหัวสูบตัวนี้นะครับ หัวสูบของ 5KU เนาะ มันก็เหมือนกับไม่ match กันนะไม่ balance กันไงไม่รู้ ผมก็เลยเอาหัวสูบที่มีอยู่ที่เคยมีของไทยทำนะ JPS 400 บวกบวกนะครับ เอามาลองแล้วคือมันก็โอเคนะ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วผมก็เลยเอาหัวสูบอีกแบบมาลองก็คือหัวสูบแบบ ยางปกติแบบนี้นะครับ แต่ผมมีตัวแต่งสีแดงที่ได้มาจาก bbgun สมิธเนาะ เอามาลองเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าทางหัวสูบตัวนี้ พอใส่เข้าไปแล้วอ่ะมันมีความกระชับแน่นกับกระบอกสูบตัวนี้มากกว่าหัวสูบที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้แทนเดาเอาว่าแบบนี้น่าจะ match กว่าเนาะเป็นตัวสีแดงที่ผมได้จาก bbgun สมิธนะครับ แล้วก็ใส่กับฐานแบบเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปกับสูบแต่งเอทตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Standard Version แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว 5KU เนี่ยผมพยายามเปลี่ยนในตัว O-ring นี่แล้วอ่ะให้เป็นลักษณะต่างๆ ขนาดต่างๆ จะมีเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่ match นะครับ แล้วก็บางทีมันดูเบาด้วยซ้ำบางครั้งนะครับ แล้วยิงลูกบางทีก็ติดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลูกไม่ขึ้นก็มีนะครับ ก็เลยทำอย่างที่ว่าไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนมาใช้กระบอกสูบตัว Standard Version นะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวสูบเป็นแบบ เหมือนกับแบบเดิมอ่ะแบบติดปืนอ่ะแต่เป็น ยางสูบแต่งจาก bbgun สมิธนะครับ ปรากฏว่าลงตัวเป๊ะนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ และในส่วนอื่นก็ทำงานปกติเหมือนเดิมไม่ติดอะไรนะครับการลองยาง buffer การ fix ท่อนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ มาเดี๋ยวผมลองให้ดูเบื้องต้นตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบยิงอีกทีหนึ่งนะครับระยะสัก 5-6 เมตร 7-8 เมตรเนี่ยนะครับบรรจุลูกไว้ประมาณนึงนะครับ ใช้แก๊สไดโน่ 12 kg นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาแว่นสายตามด้วยก็จะต้องยิงใกล้ๆนะครับ นี่ อ่ะ เรียบร้อยผม ไปนู้นตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นผ้าดำๆบังไว้นะครับนี่ แน่นปึกนะครับ เป็นแบบ short stroke เล็กๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่ชนนี่ให้แหว่งนะครับ <laughs> นี่ก็โดนนิดๆหน่อยๆนะ เพราะมันแหว่งมันเสียก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวรออีกแม็กนะ อันนี้แม็กของ S70 นะครับ 1911 มารุอิ อันนี้ MEU มารุอิเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ดูนะครับ โอเค ลูกออกทุกนัดเลยนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็แน่นตึบเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะแม็ก pattern มารุอิใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นของ VFC นะครับนี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลูกหมด ทุกตัวนะครับ ถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวเราลองยิงเป้ากระดาษยิงเพจอะไรดูระยะประมาณนี้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม fix ท่อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้ง hop ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ต้องใกล้เนาะไม่เอาแว่นมา มองไม่เห็น <laughs> ตั้งเป้ากระดาษเรียบร้อยนะครับ มองไม่เห็นเลยขนาดตรงนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นเลยประมาณ7 เมตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ากลุ่มจะประมาณไหนนะครับ ก็เบื้องต้นบ้างแล้วนะต้องตั้งอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่คุยไปเนาะมาลองกันก่อนนะครับ เป้ากระดาษเนาะโหมองไม่เห็นเลยเบอร์มัวเลย ลูกหมดนะครับ ใส่ประมาณนึงเนาะเดี๋ยวดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นดาวลูกไก่เลย <laughs> เข้านี่บริเวณนี้3นัดนะครับ แล้วก็นี่ดาวลูกไก่เลยครับ ก็มันเป็นยาง hop เก่าอะผมว่ามันอาจจะเสื่อมแล้วหรือว่าไม่ค่อย work แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเปลี่ยนเนาะเรือน hop ยาง hop เป็นของแต่งสักหน่อย น่าจะทำให้เจ้า bbgun ตัวนี้ดีขึ้นนะครับ แต่นี่ก็ยิงได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเดี๋ยวยิงเพจดูกลมๆว่าจะล้มไหมนะครับ มองไม่ค่อยเห็นจริงๆนะสายตานะครับ โอเค เดี๋ยวดูยิงเพจเนาะ ขึ้นเพจแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ 6-7 เมตรเนี่ยประมาณนี้7 เมตรนะครับ เพราะว่าเป็นที่สายตาเนาะแล้วก็ไม่มีของไปไกลไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ยิงเพจเนาะก็โอเคนะครับ หลังจากเซตแล้วก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ก็พอยิงสนุกสนานเนาะในโปรเจกต์ขึ้นบีบีกันปืนสั้นอัดแก๊ส จากอะไหล่เก่าอะไหล่เหลือใช้นะครับ ออกมาเป็นตัวนี้เพื่อให้เล่นได้ใช้งานได้นะครับ ก็เลยมาพูดคุยกับเพื่อนเนาะเผื่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้สนุกสนานนะครับ สำหรับเจ้าของเล่นของเราแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยว่าอยู่กับเพื่อนบ้านผิดพลาดมาในตรงนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ